ครับค่าวฮ่ำล้านนาครับวันนี้เสนอเรื่องมฆมานพผู้สร้างถนนหรือสร้างหนทางครับเลยได้เกิดเป็นพระอินทร์นะครับในองค์ปัจจุบันนะครับเนาะครับตำนานว่าจะได้ลองฟังนะครับเนอะขอยกมือไหว้เทพไทยทรงศิลป์ยังตนพระอินทร์ปกของเขตห้องยังคงสาวันเมืองบนเต็ดต้องลำดับลำดองแต่เก่าก่อนศาสนาสัมมาแต่เล่าเจิญฟังเข้าเงาตำนานมีเมืองหนึ่งนั่นคนห้องเรียกขานอาจาลาคำมันเป็นหมู่บ้านมีใจหนึ่งกาเกิดมาอยู่สร้างชื่อว่ามัคคะมานพเป็นบุรุษใจองค์กะพร้อมคบมีใจก่อสร้างตั้งดีหนทางอย่างเตียวมัคคาวิถีเป็นคนใจดีเมตตาจูดานขับมัคคะมานพหนทางมีในเป็นขุมย่างห้านถมคือแป่งคันเหรียญเลดขวักเข็ดไม้หนามย่อยตามงามปิดหินก้อนเล็กน้อยตาตามต่างมักขะมันนบเพียวกวดปัดทางตาแป่งหนทางฮือคนไตใดครับมีใจแป้งถนนหนทางแต่ยังน้อยๆมาอย่างน่ะผู้คนทั้งหลายหันดีใจใจซ้ำมีคนใจมากพร้อมสามสิบสองคนปากันมาน้อมร่วมโดยช่วยคิดแป่งทำเจ้าบ้านปีน้องหันดีหันตามมีใจมีลูกใจลามฮือโดยเป็นมันครับมีลูกเจ้าบ้านแหมสามสิบสองคนตุยครับเนาะแปลงคนตังซ้ำว่าได้มีป้อนายจ่าบ้านมีใจอาธรรมตำก้อยอิจฉาคอยนวลมักคาหนุ่มน้อยคนไหลหลังป้อจ่วยทำมิจฉาคิดไล่ไข่ข้าป่าหานเลยแต่งแป้งกำกับทูลตันเจ้าอย่าว่ามีกาบทเป็นใจหนุ่มเนาในเมืองพระองค์บาดเท้าส่วนพ่อพญาหัตถาเหยือกเงา สั่งทหารกาคนในออกไปจับยับจี้แจ้งแต่งใครจัดการตันใด อย่าได้ไว้นาครับลูกแก่บ้าน มาพอใจนะครับเนาะไปทูลบอกพระราชาแบบจะมีคนคิดกบฏอีโล จี้อันนี้ กำสั่งกูยับลากไปฆ่าเอาตี เอาตัวมันมาที่นี่ตัวเจ้าเต้าคุณฟังคำข้าวจี้ไปล้อมยับมากูคน ได้สามสิบสามเป็นใจถนนมัดลากมาบนท่าสนามลานคา ถนนยับมาหมด เอาจ้างตัวดำที่ดุสวกกาเอาตีนปาดตาย่ำยก นายกวนเอาขอ ก็อขอจ้างชก ใจอันสามสิบสามคนไอ้หลวงขีเอาจ้างนะมันย่ำไอ้หลวงเสียจ้างบ่เนี้ยแปลงหน้าถอยหนมักคะเป็นคนหน้าเมตตาแผ่กว้างเอาคนมานอนกับหันเขจ้างตัวนี้ย่ำจ้างห้องเสียงโขงอดโอหนควางบ่ย่ำมาแต่เงายังเว้นอย่าส่วนเจ้าพญาก็จะบอกเน้นฮือเอาศาสตร์ปันพอกาอย่ามาฆ่ามันตายก็เลยเอาศาสตร์ปันไว้หรอ เอาศาสตร์ปกไว้เด้อเนาะ พ่อกากาลา ศาสตร์ม้วนปิดหูปิดตาจุ คนเอามานอนยาวไว้หันแล้วเอาจ้างตัวเดิมมาจำขี่ย่ำลงตำหลักจักจ้างหกวิ่งหนีลาสีเขานักเพราะเป็นมนุษย์มีธรรมอิโลจ้างบาค่าจิตใจสัตย์ซื่อบุญญาติการ เคยสร้างสมปานมาแล้วบ่น้อย เต้าพญา สืบสาวเยาถ้อยถามคำเป็นมาเงินเก้าหูแจ้งแก่ตนใจยมอ่อนยาวสั่งการว่าอ้างทันทียกเอาจ้างนี้ยศใหญ่หัตถี กู้ปาลามีฮือมานบหน่อยครับเลยเอาจ้างนี่เป็นกู้บารมียกฮือเลยอ่ะ แล้วก็สัจจาฮือคนตามห้อยได้รับเงินทองสินทรัพย์ว่าเป็นคนดีอย่างอีควรนับ บ่ฮือผิดท้องมองได้แปลงโตดเต็งอับจาจ่าบ้านสากตายเขหัวมันไปเอาตัวไปฆ่า ครับเลยสั่งเอาแก่บ้านไปฆ่าครับปวดหลวงบ้านนี่เนาะแค่บ้านไปฆ่า หามากข้าคนกำใจดำจืนนามีศักดีนาเต่ายศ พร้อมกับสหายนี้เป็นเพื่อนคบปิกมาอยู่บ้านนอนจองว่าสหายเฮ้ย ตึงสามสิบสองเฮาเป่งต่างกองเตียวเดินอย่างขามยังแหมหนึ่งกากวนดีเป่งสร้างครับเกิดแหมะ ตาสาลาตังยังพักยังคนเตียวมากายอิดใจจอดยังเพิกษาเก่าอ้างกันไปมักขะมันนบมีเมียเตรียมใจ สี่นางในเฮือนเดียวอยู่สร้างครับมักขะมันนบเลยได้เมียถึงสี่คน คนเก้าเป็นยิ่งดูงามสารล่างนางสุธรรมาจือนี้ทวนสองคนทวนสองนามมาก่อนจี้นามว่าน้องสุจิตราทัดสามมานั้นดูงามเหลือตา ว่าสุนันทานเป็นชื่อเจ้าสุชาดาคนลาน้องเนาสีหญิงเตรียมเงาอยู่พร้อม ฟังโหเป็นหัวอูจาวันล้อมจุ่มนุ่มเล่าอ้างไปมากำเกิดนา สร้างแต่งยังห่มบังตาจะแปลงศาลาแคมตางย่างยองครับโอ้ยจะแปลงศาลาตานจวนเมียสร้างเท่ากัน สามสิบสองใจ โอไข่ลงป้องต่างคนรับรองจวยยะอย่าพ้องรับแปรห้องรับคือแปรเสาปางสปะ จอกแวงกันฟ้าหลังคาฟ้องว่าคารับเป็นดังตรงฟ้าจอฟ้าเอกมาปันลมจ่วยสร้างคนนั้นฮับคนอย่างคนอย่างอิโล เมียเก้าสามยิง ก็จะเรียบข้างขอช่วยห้อมวางจริงเตอะมักขะมานบ ก็จะว่าเออบ่เฮอบ่ไกลสักยิง กำปากย่อยยับ บอกตักตามจริงสติหั่งคิงอย่ามาเกี่ยวข้องไอ้ละจวนกับปัจจัยสามสิบสองคนเนี่ยแต่เมียจะขอช่วยร่วมทำบุญโอ้บัดเนี้ยบัดเนี้ยไม่ยิงนี่ย่อยอีโล อย่ามาเกี่ยวข้องนางสุธรรมาก็จะจ้องจอมลบเล่ากำพองบ่ยังส่วนสุจิตาขยอขยัง ใครช่วยเสริมสร้างแปลงต่างสุนันทาน้องแม่ห้างงาแปลงตัวยสุนันทาน้องแม่ห้างคิงสวย เจ้าจีผู้ลอยขอช่วยสักคอยละขอคนอย่างคนอย่าง นางสุชาดา ก็จะก้าวย่อแปลงฮือเป็นดีอย่างนั้นอีหละคนอื่นบนตกลงไข่เนี่ยจ่วยหมดนางสุชาดาเฮ้ยแปลงฮือเป็นดีมันอย่างอีก ศาลาสถานพระโยชน์แต่สั้นให้เหลือแป่งบ้านเฮือนตานนางฟังหนีลุก กำปากประหารจมจาหุ่นหันบึนปากลุกย่อยอีละหุ้ยบึนปากกุ้มแปงสู่ไข่แปงกับแปงเตอะ มานบมา ผัวนาง จากกำเป่งปอยสามยิงฟังกอยแล้วนั้นขายันขายอเป็นกำสตานจ๋า ก้าวจากกลางบ้านหน้ากลางจองมีใจสละสามยิงตังพองผัวบ่รับรองฮือร่วมใจโดย ขับไปขอก็ได้ มาขับมานบเติมเฮือเนี่ยขอร่วมตังสามแม่ยิงก็เลยมาปรึกษากัน นางสู่ธรรมาแม่ใบนาสวยยินผัวว่าตานสะปะก็หกไปหานายช่างแปงเนี่ย ศาลาเลยไม่ตัวเมืองเงินจางวางไว้ออกจื่อออกเสียงนางเศรษฐีเมืองใส่ชื่อเป็นเจ้า ขับไปเสาะซื้อไม่จะมาแปลงโชฟ้า ถ้าไฟซื้อหาฮือตัวตั้นเฝ้าสั่งนายเลื่อยไม่แต่ตักพระอ่อนางพระสงฆ์ เป็นคนใจมักหุ่มสร้างแห่งห้องตั้งบุญผัวก็ใจพระ บ่ฮือเมียสูญท่านใดร่วมบุญเป็นกู้จัดนา อีโล มานบตั้งหลายก็บ่รอท่าตกลงว่าตาเงินเก้าแป่งศาลาแคมตังต่อเต้าจนแล้วเสร็จได้ปอวัน ยังขาดจ่อฟ้าปันลมแต่งการไม่เป็นกระดานก็หมดแล้วจอยอันใดก็ครบหมดเหลือกับจ่อฟ้า นางเมียน่ะ ก็เลยไปสั่งไว้มาฮื้อขายอีหรอกจะฮื้อนางจะได้ตัน แล้วใจแล้วใจคนหาซื้อมา แห่งซอยบ่มีไผจะจะกล้านายเลื่อยไม่การ ตอบขานต่อตาเมียท่านสั่งข้าซื้อตำไผมาถามไม่เฮือบอกจดจำว่าไปอูกำกับนางก่อนอัน อีหลอนางไข่ตันคนได้จะซื้อไม่เฮือไปอูกับนางก่อน มักข้าคนใจก็จะปากตันเลยป่งปาทานใจตาเพราะว่าไข่ใดปั้นลมจอฟ้า จิงยอมน้องลาเมียแปลงสู่ธรรมมาน้องเหมือนได้แก้วแสงสมใจปอแหง ตานจ่อฟ้าดังส่วนเมียทวนสอง ก็จะก้าวอ้างแปลงสาระตั้งแวดล้อมสาระคือสระน้ำแวดนี่นะสระน้ำแวด ศาลานะครับเนาะเฮอมีน้ำกินศาลาน้ำพร้อมหัวบ่อคัดอ้อมจมกำสุจริตตาน้องก็คดมาตำ ได้แต่งนำสะน้ำกว้างส่วนสู่ธรรมาเมียแพงห่วมข้างคนที่สามนางบ่อไล่น้องนี่ขอตาน ยังสวนดอกไม้ปลูกกลางแวดได้ดูงามสะน้ำนั้นบัวลอยปล่อยตามนินลาบนปันบัวหลวง วงเงา อีหลอ พี่ขออันแปลงสะน้องก็จะขอแปลงดอกบัวปลูกดอกบัวเนี่ยสี่ดอกห้าดอกนินละบนดอกบัวบัวหลวงอีละบัวบานดอกปั้นจังกรอีละผู้คนทั้งหลายชื่นใจไฟเฝ้าแปลงห่มมีเงาทิ้งละสุขเสริญสรรเป่าเอินวัตตะ ว่าคนอย่างใดนอนเย็น บำบัดตีห้อนคนจรทุกเห็นสร้างห่มแปลงเด่น โพ้นหัวแดดไม่ส่วนสู่สาดาเมียลาบอกไกลบ่มีใจไปช่วยยะไอ้ดอกนางสุดสาดาตึมไปไกล กุ้มก้าแต่งตัว ปามัววาทะบ่มียอดอันเฮือใหญ่ติเตียนก่าวล่องบ่ต้องถูกใจชีวิตเป็นไปจัดใหม่ต่อนั้น การว่าเสียงกรรมมนุษย์โลกลาคนใจมักขามานพพร้อมสหายตนมีคนพร้อมพบ ไปเกิดจันดาวดึงเป็นเทวบุตรวิมานมีวิมานถึงปราสาทไตรตรึงเวใจเขตห้องขับไปอยู่บนปราสาทคนหลังคนหลัง สามสิบสองหลังห้องของมฆามานพเป็นพระอินทร์ ส่วนมานพใจบุญหลายแต่งต้องเป็นพระอินทร์องค์นางเก้าเมืองสวรรค์นิเวศเขตเต้า ผู้ปกครองเจ้าเมืองแมนมีเมียตีหักสามนางควงแหวนเมียแหนแต่องค์มนุษย์โลกลา เต้าเจ้าองค์อินก็นั่งพอหน้าสามเมียแป้งตีหักก็ปากจ่าถามอันนั่งล้อมพักเอินตัก เมียลานี่กาสุสาดาน้องไปอยู่ในหาส่องตาติบลงเมืองหนหลุมไตเฮ้ยยังไม่มีกับเมียสามคนนั่งอยู่ใกล้เมียแหมคนมีนางสุสาดามีทางใดเหีย ก็เลยส่องลงมาในโลกมนุษย์หันนกยางขาวงุ่มงัวอยู่ใกล้แคมหนองปงวังกลางน้ำพระอินทร์องค์ สังเวชเจนลำ ลงไปพอยำจะปอว่าเออเมียฮักจาดเก่านี่นอบุญนางบ่ปอกำห่อแต่งต้นนางนกยางขาว กันนางไข่ป้นฮือถือศีลเอาอย่าละนางกินป่าเป็นกำเวนต่อตะจะมาขอดซนบ่วาง กินปลากินหอยตัวดินหัวดินหางลอยจากเมืองนางก่อข้องบ่วงนี้อ๋อก็เลยไปบอกให้นางความเดียวเนี่ยเมียทั้งสามปีโอ้ยเนี่ยเป็นไปอยู่บนสวรรค์จันฟ้าหมดแต่มึงเนี่ยมาเป็นนกยางขาวอยู่นี่อ๋อบุญเก่ามึงมาได้สร้างเอี่ยการใครป้นจากนี่มึงต้องถือศีลเนอะห้ามกินปลาเป็นหอยเป็นเอี่ย พระอินทร์บอกปันเป็นกรรมบอกจีบออได้ทำดีก็ไว้เอาเตอะนางเหยฮือมึงกินไส้ ปูปลาอันตายน้ำลอยนางนกยางหู กัดอกเป็นพลอยปางหลังเก้าห้อยบุญมันบ่สร้างนับแต่นั่นนาสัจจะแต่งตั้ง ล้อกินป่ายังลอยน้ำเอาตัว ตายเหม็นสะเด็นตอดตั้งบ่วายสอดดันปล่อยปล่อยไป สับดินดึกดึกมันยังบ่ตายสวะปล่อยตันได้ฮักษาศีลห้าหลายวันไป นางนกออกหน้าหากินปลากาแม่น้ำสามวันหมายลอยไปก็ลำ บ่มีป่าจำตายลอยก้มกินกะน้ำอาหารขาดซอยอ่อนเปียเลียหอยจิตขาดสะบันครับน้องบ่มีวันไหนสามวันสี่วันไปมีป่าตายหอยตายลอยน้ำก็เลยกินมันได้กินกะน้ำดับจิตตายไปอยู่จันฟ้าเป็นคู่ปิ้งสัตว์จริงบ่ล่าเป็นเมียหน่อฟ้า เดิมเดิมนี่แล้วพี่น้อง บ่ได้แต่งเสริมตามเก่าตามเดิมมีมาอย่างอันฮือบุญทำบุญจะได้หนุนคัน เหมือนสร้างขวานไก่ฟ้าขอจบรายการข้าวสารต่อต้าไฟยาเล่าหน้ากำลูนเก็บดอกโอนมาสูนดอกออผาสาดน้อยใส่ล่อข้าขอไปตุ้ยจิมตือเล่าสู่กันฟังก่อนละนายเฮย